สวัสดีครับ ได้มีรายงานจากสำนักข่าวชินหัว ซึ่งเป็นสื่อทางการของจีน ได้เผยบทสัมภาษณ์ของสุขุมานตู้ หรือตู้เสี่ยวลี่ เจ้าของร้านอาหารไทยในกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของจีน ว่าได้มีสาวไทยที่มาแต่งงานอยู่ที่ปักกิ่ง ที่เล็งเห็นโอกาสการทำธุรกิจอาหารในปี 2021 นำไปสู่การเปิดร้านอาหารไทยในเขตทงโจ โดยมีคุณแม่ที่เปิดร้านอาหารอยู่ในไทยมามากกว่า 20 ปี และน้องสาวที่เพิ่งเรียนจบเป็นผู้ช่วย ทางสื่อสำนักชินหัวได้รายงานว่าต้มยำกุ้งขึ้นแท่นเมนูยอดฮิตที่ต้องสั่งทุกโต๊ะเมื่อมาร้านอาหารไทยในจีน โดยจากบทสัมภาษณ์ตู้ได้กล่าวว่า ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าต้มยำกุ้งจะกลายเป็นเมนูห้ามพลาด และสั่งกันทุกโต๊ะขนาดนี้ โดยร้านอาหารของเราถือเป็นร้านอาหารไทยเจ้าแรกในเขตทงโจ ที่รู้จักกันในชื่อของครัวคุณแม่ ซึ่งร้านสองพี่น้องชาวไทย ร้านของเราได้นำเอาวัตถุดิบอย่างใบมะกรูดและตะไคร้จากไทย เพื่อพยายามคงรสชาติดั้งเดิมไว้ให้มากที่สุด โดยเธอจัดการควบคุมทุกอย่างตั้งแต่เลือกทำเล จนถึงสร้างตกแต่งร้าน ความมุ่งมั่นตั้งใจของตู้นำไปสู่กระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้าชาวจีน แม้ที่ตั้งร้านจะไกลจากตัวเมือง แต่ก็มีลูกค้าแวะเวียนมาอย่างต่อเนื่อง โดยบางวันที่ขายดีก็จะมีลูกค้าเข้ามามากกว่า 50 โต๊ะ ตู้กล่าวเพิ่มเติมด้วยความประทับใจว่า เคยมีลูกค้าขับรถไกลกว่า 60 กิโลเมตร เพราะอยากรับประทานต้มยำกุ้ง แถมยังซื้อน้ำซุปต้มยำกุ้ง ติดมือกลับบ้านไปให้ภรรยาที่บ้านอีก 5 กิโลด้วย และอีกร้านอาหารไทยของตู้ชื่อนกเอี้ยงและควาย ได้รับตราไทยซีเล็ตจากกระทรวงพาณิชย์ของไทยเมื่อปลายปี 2022 ซึ่งการันตีว่าเทคนิคการทำวัตถุดิบ และรสชาติของร้านนี้มีความเป็นไทยแท้ มีหญิงแซ่หลีในปักกิ่งที่เพิ่งกลับจากไทยไม่นาน เผยขณะกินอาหารอยู่ที่ร้านของตู้ว่ารสชาติของร้านนี้เหมือนกับที่ฉันเคยกินที่ไทย พร้อมเสริมว่าตอนนี้หาซื้อวัตถุดิบอาหารไทยได้สะดวกทำให้สามารถลองฝึกทำอาหารไทยที่บ้านได้ และตู้ยังเผยอีกว่าช่วง 3 ปีที่ผ่านมาจำนวนร้านอาหารไทยในปักกิ่งเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่า มีขนาดทั้งเล็กและใหญ่กระจายตัวอยู่ทั่วเมือง และเสิร์ฟอาหารไทยสารพัดเมนู ตั้งแต่ตำรับชาววังจนถึงสตรีทฟู้ด ตู่ยังกล่าวปิดท้ายอีกว่าที่ร้านนกเอี้ยงและควายมาจากสุภาษิตไทยเกี่ยวกับนกเอี้ยงและควายที่พึ่งพาอาศัยกันเหมือนเจ้าของร้าน ลูกจ้าง และลูกค้าที่ต้องการสนับสนุนและไว้ใจกัน ธุรกิจถึงจะเติบโต พร้อมกล่าวว่าอาหารเป็นดั่งสายใยของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และเธอยินดีเชื่อมมิตรภาพไทยจีน ผ่านการเสิร์ฟอาหารไทยรสชาติดั้งเดิมสู่ชาวจีนต่อไป ทั้งนี้การจัดอันดับร้านอาหารห้ามพลาดประจำปี 2022 โดยเตียนผิง เว็บไซต์ไลฟ์สไตล์คนเมืองในจีนระบุว่าอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครองตำแหน่งอาหารต่างถิ่นยอดนิยมอันดับ 4 รองจากอาหารตะวันตก อาหารญี่ปุ่น และอาหารเกาหลี โดยมีอาหารไทยเป็นหัวหอกหลักนำทัพอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา การค้าและการแลกเปลี่ยนของประชาชนจีนและไทยแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้วยอานิสงส์จากแผนริเริ่ม1แถบ1เส้นทาง โดยชาวจีนสนใจอาหารไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากเพียงแค่อยากลองชิม แวะเช็คอินร้านอาหารไทยไปสู่การซื้อวัตถุดิบกลับไปต้มผัดแกงทอดที่บ้านของตัวเองอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่ได้มีประเด็นนี้เกิดขึ้น ก็ได้มีคนกัมพูชาได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าอาหารไทยไม่ได้มีรสชาติอร่อยมากมายอะไร ฉันเคยเข้าไปนั่งกินอาหารไทยในร้านอาหารไทยที่อยู่ในกัมพูชา บอกได้เลยว่ารสชาติอาหารของเขมรมีความอร่อยมากมายกว่าอาหารไทยด้วยซ้ำและก็ได้มีคนชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกับความคิดเห็นนี้หลายคน โดยมีความคิดเห็นไม่ได้แตกต่างอะไรจากเจ้าของเม้นมากนัก ส่วนใหญ่ก็ได้บอกว่าอาหารกัมพูชามีความอร่อยมากกว่าอาหารไทย ซึ่งก็แตกต่างจากคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวเขมรที่ล้วนแต่ชื่นชมรสชาติของต้มยำไทยทั้งสิ้น อย่างคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนแรกบอกว่าฉันหลงรักสิ่งนี้มาก ขอบคุณที่แบ่งปัน ฉันอยากจะทำมันด้วยตัวของฉันเองสักครั้งหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมาเป็นคนมาเลเซียได้กล่าวว่าฉันเป็นคนมาเลเซีย ฉันเชื่อว่าอาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่มีรสชาติดีที่สุดในโลก ขอส่งความรักสู่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เมื่อฉันเห็นสิ่งนี้ทำให้ฉันคิดถึงเมืองไทยขึ้นมาทันที ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก ฉันรักผู้คนและอาหารทุกอย่างที่นั่น แทบจะรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันรักซุปของประเทศไทยแบบนี้มาก พวกมันอร่อยและอร่อยมากๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า สิ่งนี้คืออาหารโปรดของฉัน ทุกครั้งที่ฉันเข้าไปในร้านอาหารไทย ฉันต้องสั่งมัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ลูกสาวของฉันชอบอาหารจานนี้มาก จนฉันคิดว่าฉันอยากจะหาวัตถุดิบและลองทำมันด้วยมือของฉันเอง และหวังว่าลูกของฉันจะชอบมันด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ต้มยำเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของฉัน ทุกครั้งที่ฉันมาที่ประเทศไทย หรือเข้าร้านอาหารไทยที่อยู่ในบ้านเกิดของฉันเอง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อาหารไทยคือการผสมผสานของรสชาติหลายๆรสชาติในจานเดียวกัน แต่ที่พิเศษคือส่วนผสมส่วนใหญ่ในอาหารไทย ไม่ว่าจะที่ไหนจะเป็นแบบตามสั่ง คือคนสั่งสามารถระบุเพิ่มรสชาติขึ้นได้ เช่นไม่เผ็ดพริก2เม็ดไม่ใส่เลย หรือขอพริกเพิ่ม และจะมีชุดเครื่องปรุงวางไว้ให้ปรุงเพิ่ม เพราะในมุมของคนไทยอาหารการกินคือความสุข อาหารที่ดีที่สุด คืออาหารที่ถูกปากของคนกิน ไม่ใช่ถูกใจของคนปรุง แต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกัน ต้องได้รับความสุขจากอาหาร คือสด สะอาด อร่อยถูกปาก ดูน่ากินสวยงาม เอาชนิดที่แค่ได้กิน หรือแค่ได้มองก็ฟินละ และถ้าได้ชิมสักคำจะรู้สึกฟินเวอร์ เพราะการกินของคนไทยคือวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง คือความสุขจากการได้พบปะผู้คน ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัว ได้พูดคุย ไม่ใช่กินเพื่อให้อิ่มท้อง แต่อิ่มใจไปด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า นอกจากอาหารไทยแล้ว คนจีนยังชอบชุดนักเรียนไทยด้วย และติดรสชาติทุเรียนไทย สั่งไปเท่าไหร่ก็ไม่พอขายที่จีน ทุกวันนี้ผมไม่มีเงินซื้อทุเรียนไทยแล้ว เพราะว่ามันแพงมาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันเคยไปประเทศจอร์เจีย มีร้านอาหารเคมโบเดีย และอาหารไทย เจ้าของเป็นหญิงชาวกัมพูชา แต่งงานกับคนจอร์เจีย แต่คนทำเป็นคนไทยบุรีรัมย์บอกว่าถ้าไม่มีชื่อไทยด้วย คนไม่เข้าร้านแน่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อาหารไทยมีการผสมผสานรสชาติ หวานเผ็ดเค็มเปรี้ยว แล้วแต่จะเป็นอาหารแบบไหน รสไหนนำ และยังมีรสขมด้วย ขมมากหรือน้อย มีอาหารหลายอย่างที่มีรสขมนำ โดยเฉพาะกับอาหารอีสานของไทย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เพราะคนไทยพิถีพิถันและรังสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างลงตัว ไม่เว้นแต่อาหารที่กลมกล่อม รสชาติเข้ากับทุกๆคน จริงๆ คนไทยก็รับเอาอาหารจีนมาเยอะนะ เพราะคนจีนที่อพยพข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาพึ่งใบบุญสยาม ก็ได้นำอาหารเหล่านี้เข้ามา และก็เกิดการแพร่หลาย ดังนั้นคนจีนเลยชอบอาหารไทย เพราะจะคล้ายๆกับอาหารบ้านเขา แต่ของไทยจะรสชาติจัดจ้านมากกว่า ส่วนพวกชอบเคลม เคลมไปเถอะ เคลมซะจนไม่รู้ว่ารสชาติของตนเอง มีอาหารอะไรที่โดดเด่น ขนาดจะเปิดร้านอาหารก็ยังต้องห้อยท้ายว่าอาหารไทยเลย แค่นี้ก็รู้แล้วว่า ถ้าชื่อร้านอาหารกัมพูชา มันเปิดขายไม่ออก ไม่มีคนนิยม คนไม่เข้าร้าน ถ้าไม่มีคำว่าไทย บนป้ายหน้าร้านของตนเอง แสดงว่าต้องเกาะกระแสไทยถึงจะขายได้ น่าอายจริง ๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อาหารไทยคนต่างชาติสามารถเลียนแบบได้ง่าย ๆ แต่รสสัมผัส รสชาติไม่สามารถเลียนแบบได้ ตัวอย่างต้มยำ คนทำอาหาร 10 ครอบครัว ก็ทำรสชาติไม่เหมือนกัน แต่ก็อร่อยมากๆเหมือนกัน นั่นคือภูมิปัญญาและเทคนิคส่วนตัวของคนไทย ที่ล้วนแล้วแต่ก็มีอยู่ในตัวของคนไทยทุกคน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนจีนไม่กินอาหารเขมรเพราะสกปรกรสชาติไม่ถึง ถึงแม้จะเลียนแบบแต่รสชาติแซ่บไม่พอ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นและคอมเมนต์ต่างๆ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน จบคลิปนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน และทางช่องของเราด้วย สวัสดีครับ